ของประเทศไทย
ขอถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาตลอดช่วง สามสิบ ปีนะครับ ลงในหนังสือเล่มใหม่ที่มีชื่อว่าวิถีไม่ตันสำหรับนักธุรกิจชื่อดังอย่างคุณตัน ที่เพิ่งจะประสบปัญหาน้ำท่วมที่โรงงานนิคมอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาหมาดๆเลยล่ะครับ
ตันด้วยก็คือการที่ขาย
เคยประสบการณ์ชีวิตที่ผมได้พบ มา จากทำธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องความล้มเหลวให้มีความหวัง มีความเชื่อว่า เขาก็สามารถทำได้แล้วก็สามารถผ่านปัญหา ส่วนใหญ่แล้วเวลาเป็นปัญหาทุกคนจะงงแล้วมันก็มองหาแต่ทางออกจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีวิชาความรู้คำตอบให้ครับมีแต่ให้คุณมีความเชื่อและความหวัง นะครับ ผมรักทุกคนนะ
ถึงตอนนี้คุณตันจะเครียดกับน้ำท่วมแต่ก็ห่วงคนไทยทั้งประเทศที่ต้องประสบชะตากรรมเดียวกันจึงอยากให้ทุกคนมีความหวังค่ะ
ลองจากเมียคนเดียวนะครับ
ต้องย้ำว่าคนอิงนิด
อย่าถามผมว่าโรงงานผมเท่าไหร่แล้วเมื่อไหร่จะฟื้นจะทำยังไงคือไม่รู้แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่า นาทีนี้ต้องการคนไทยทั้งประเทศมันต้องการแรงกำลังใจความช่วยเหลือจากคนไทยทั้งประเทศที่ลุกเข้ามาพร้อมๆกันให้กำลังใจและช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกมุมหนึ่งก็เคยโชคร้าย อีกมุมหนึ่งผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นโชคดีผมได้เรียนรู้ใหม่
โดยในวันนี้นะครับ คุณตันก็จะขึ้นไปทำอาหารให้ชาวเมืองจังหวัดลพบุรีได้ทานกันฟรีๆก็ขอปรบมือให้กับนักธุรกิจหัวใจแกร่งคนนี้จริงๆครับ
สามสิบวิถีในวันนี้ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับ